สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกทุกท่าน สวัสดีวันจันทร์นะคะ วันนี้วันจันทร์ที่เก้านะคะธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะคะ ก็เหมือนเดิมนะคะแอดก็ นำแนวทางดีๆมาฝากตัวเลขสวยๆนะคะ แนวทางดีๆนะคะทุกท่าน ก็ มาแล้วนะคะคู่โต๊ดบนนะคะของหนุ่มขอนแก่นนะคะหรือว่าน้องเฟ่นะคะทุกท่านเข้ามา สองสาม งวดติดแล้วนะคะวันนี้ก็ตามมาให้นะคะเป็นแนวทางแล้วก็เด่นล่างนะคะเม็ดเดียวนะคะทุกท่าน นำมาฝากนะคะ ก็แนวทางดีๆนะคะก่อนอื่นก็เหมือนเดิมนะคะคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางนำเสนอแนวทางเพื่อไปจัดซื้อหาสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะทุกท่าน ไม่สนับสนุนการพนันใดๆทั้งสิ้นนะคะ มาดูคู่โต๊ดนะคะของน้องเฟ่นะคะหรือว่า นขกนะคะหนุ่มขอนแก่นนะคะทุกท่าน มาแล้วนะคะน้องเฟ่นะคะ คู่โต๊ด คู่โต๊ดนะคะ ก็ แนวทางมาดีนะคะทุกท่านสิบหก อาทคสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะคะก็มาแล้วเด่นออกมาแล้วนะคะทุกท่าน ก็แนวทางก็โอเคนะคะสองงวดติดก็มาสองสองหนึ่ง มาแปดสี่สามนะคะทุกท่าน X X ข้างหลังนี้ X เป็นสโลแกนของเขานะคะปกติก็มาตรงๆแบบนี้นะคะ X ข้างหลังนะคะไม่ได้ X ข้างหน้านะคะทุกท่าน ก็ กุโต๊ดนะคะมาดีแนวทางก็เดินดีนะคะเข้าต่อเนื่องนะคะทุกท่าน สำหรับงวดวันที่สิบหก อาทคสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี้แอดก็เขียนให้เรียบร้อยแล้วคู่โต๊ดบนนะคะสิบหกทคสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สองหนึ่ง เอ็กซ์ นะคะสองแปด สองเจ็ดนะคะสามหนึ่ง สามแปด สามเจ็ด สี่หนึ่ง สี่แปด สี่เจ็ด ห้าหนึ่ง ห้าแปด ห้าเจ็ดนะคะ ที่แอดทำเฉียวๆไว้แอดว่าเลขบนจะมีแปดนะคะติดแปดก็คือชุดนี้นะคะสี่ชุดนี้นะคะทุกท่าน ก็เอาหลักร้อยมาใส่นะคะหาหลักร้อยมาใส่หรือว่าหาหลัก นี้นะคะคู่โต๊ดนะคะทุกท่านก็เป็นแนวทางให้นะคะ ก็ มาตามต่อนะคะโค้งสุดท้ายของอผู้นะคะทุกท่านอผู้นี้มาแปลกนะคะโค้งสุดท้ายของอผู้มาแล้วนะคะ สิบหกทคสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดวิ่งบนหกนะคะร้อยมีศูนย์แปดเจ็ดนะคะ อ่าศูนย์หกแปด ศูนย์หกสามนะคะฟันไปที่หกสาม หกแปดเป็นตัวรองส่วนล่าง เด่นสองนะคะ สองและห้าเอาให้ที่สองนะสองเจ็ด สองห้า สองเจ็ด ตัวกันคือห้าเก้า อ่าเอาผู้บอกดับชนเด่นนะคะห้าเก้านี้มาได้นะคะทุกท่าน ก็เป็นแนวทางให้เหมือนเดิมนะคะสำหรับแนวทางของอผู้นะคะ แล้วก็มีอผู้นะคะเด่นโค้งสุดท้ายแล้วนะคะทุกท่านอชมพู่นะคะ ก็นำมาฝากเรียบร้อยนะคะทุกท่าน มาดูเลขล่างของ @ไก่นะคะทุกท่าน อ๋อสองตัวบนนะคะหนึ่งทรอคลอนะคะ @ไก่เด่นมาที่สามสี่เข้าสี่สามนะคะมีสองชุดสามสี่สามห้าเข้าสี่สามนะคะ วันนี้มาแล้ววันที่สิบหกทรอคลอสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะคะเด่นห้าเก้าและห้าศูนย์นะคะทุกท่านชุดบนนะคะสองตัวนะคะทุกท่านสิบหกทรอคลอสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะคะ อันนี้คือแนวทางของ @ไก่นะคะทุกท่าน มาดูชุด อ่า ของเซียนหนองบัวนะคะทุกท่านเซียนหนองบัว วันที่แล้วให้หนึ่งเก้านะคะเด่นหกและหนึ่งนะมาหนึ่ง มาหกหนึ่งล่างนะคะอันนี้ข้อมูล อาบลอนะคะทุกท่าน วันนี้มาแล้วนะคะสิบหกทรคสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเซียนหนองบัวเด่นเก้าและแปดเลขมีที่มานะคะสองหนึ่งสองหก แปดห้าแปดหกนะคะดับล่างศูนย์นะคะทุกท่าน ดับล่างศูนย์นะคะงวดที่แล้วก็ดับล่างห้านะคะก็เอาอยู่นะคะงวดที่แล้วงวดนี้ดับล่างศูนย์นะคะสำหรับเซียนหนองบัวนะคะทุกท่าน มาดูแอดท่านนี้กันนะคะมังกรเลไลนะคะทุกท่านปล่อยออกมาแล้วนะคะล่างอันนี้ข้อมูลล่างอย่างเดียวไม่เกี่ยวกับบนนะคะ เด่นห้าเก้า แปดเก้า ห้าศูนย์ แปดศูนย์นะคะ อาดอกจันให้ที่ห้าเก้าและห้าศูนย์นะคะทุกท่าน สำหรับแนวทางของมังกรเลไลนะคะทุกท่าน มาปิดท้ายด้วยแอดรัชนกมีโชคนะคะเลขล่างนะคะอันนี้เลขล่างอย่างเดียวนะคะสองเก้าหกเก้า ห้าเก้าศูนย์เก้า สองเจ็ดหกเจ็ด ห้าเจ็ดศูนย์เจ็ดนะคะ แอดรัชนกมีโชคนะคะทุกท่าน สำหรับคลิปนี้ก็เหมือนเดิมนะคะขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกกดติดตามนะคะทุกท่านคอยเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ